สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ดร.แต๋วก็จะมาทบทวนความฝันความรู้ของดร.แต๋วเองนะคะ เมื่อตอนที่ตอนโน้นเมื่อ หวยจะต้องออกเดือนพฤษภาคมนะคะ ดร.แต๋วก็แปลความฝันเกี่ยวกับเรื่องของปลาพยูนไว้นะคะ เพราะว่าจะมีอ่าจะมียายเหนาะนะคะยายเหนาะเป็น คนฝันที่เกี่ยวกับว่าฝันว่าขี้ติดตูดอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วดร.แต๋วก็แปลความฝันว่าเออยายเหนาะเนี่ยยายเหนาะเนี่ยแฟนของเขาอะคือสามีของเขาอะชื่อตายูนตายูนนะอ่าดร.แต๋วก็เลยแปลความเกี่ยวกับยายเหนาะเนี่ยเกี่ยวกับปลาพยูนนะคะ เพราะว่าช่วงช่วงนั้นนะดร.แต๋วว่ามันจะเกี่ยวกับพยูนพยูนก็คือวันเกิดของ ยูนต่างๆนะคะ ยูนก็คือลูกของพระราชานะคะ ลูกของพระราชาเขาก็เรียกว่ายูนนะคะ เพราะว่าอ่าหนังเกาหลีนะเขาก็เรียกยูนยูนอย่างนั้นนะคะ ดร.แต๋วก็เลยอ๋อ พยูนก็เลยแปลความพยูนตอนนั้นเนาะก็คือพยูนเนี่ยมาเกยตื้น มาเกยตื้นที่หาดเนาะเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้วพยูนพยูนก็ตายนะคะพยูนก็ตายเมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตอนนั้นน่ะก็จะแบบเป็นที่ฮือฮาของประเทศไทยเลยนะคะ เขาชื่อมาเรียมนะคะ มาเรียมพยูนก็หลังจากนั้นก็เกิดวันอนุรักษ์พยูนแห่งชาตินะคะ วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมเป็นต้นมาเลยนะคะ พยูนตัวเนี้ยนะคะ พยูนก็คือวันที่ สิบเจ็ด นะคะ แล้วดร.แต๋วก็งวดนั้นนะดร.แต๋วถูกหวย หกสี่สอง ไป หนึ่งล้านบาทนะคะ หกสี่สอง แล้วก็ถูกแบบ อ่าออมสินธนาคารออมสินด้วยแล้วก็อื่นๆด้วยนะคะ ก็เป็นล้านเลยนะคะ เลขแต่เลข สิบเจ็ด ยังไม่ออกนะ เลข สิบเจ็ด อ่ะพวก ช่วงนั้นอ่ะก็จะเป็นการเลือกตั้งนายกด้วย นายกอ่าไม่ใช่นายกเขาเรียกว่าผู้ว่าผู้ว่ากทมไง แล้วทุกคนก็อืมเกี่ยวกับพยูนพยูนก็คือทุกคนก็จะเอาเลขสิบเจ็ดนะ แต่ไม่ได้พยูนแบบดร.แต๋วนะดร.แต๋วรู้ว่าสิบเจ็ดคือพยูนไง แต่คนอื่นก็เลขสิบเจ็ดก็จะเป็นพวก เลข ผู้ว่ากทมคนที่สิบเจ็ดอ่าก็คนก็เอาสิบเจ็ดไปซื้อกันตั้งแต่ตอนนั้นนะคะ แต่หวยออกหกสี่สองนะคะหกสี่สองก็คือนี่แหละค่ะ เกี่ยวกับพยูนนะคะ ก็คือ หกสี่สองเนี่ยมันจะเกี่ยวกับก๊าซเรือนกระจกด้วยไง มันก็เลยทำให้ดร.แต๋วถูกเงินถูกหวยเป็นล้านไงอ่ะแล้วทีนี้พยูนตัวเนี้ยสิบเจ็ดเนี่ยเพิ่งมาออกหวยนะคะ เพิ่งมาออกหวยงวด วันที่หนึ่งกรกฎาคมนี่เองนะคะ เพราะว่าวันที่หนึ่งเลขหนึ่งก็คือเลขหนึ่งกรกฎาก็คือเลขเจ็ดง่ายๆเลยนะคะอ่าหวยออกสิบเจ็ดไป นี่เคยแปลความฝันไว้ตั้งแต่วันที่สองหวยจะต้องออกวันที่สองไงแล้วปรากฏว่าหวยยังออกแค่ หวยออกหกสี่สองตรงๆนะคะก็เลยถูกเป็นล้านอ่าแล้วมันก็ แปลความกันมาเรื่อยๆจะเกี่ยวกับพยูนไงอ่าตอนนั้นก็ ไปดูความไปดูไอ้นั่นได้นะคะไปดูย้อนหลังได้นะคะแล้วก็มันจะเกี่ยวกับเรื่องของพายน้ำมันพายเพราะว่า เพราะว่าพยูนเนี่ยมันเป็นความเชื่อไงเป็นความเชื่อของ ความเชื่อของบุคคลเนาะอ่ะก็เนื้อกระดูกเขี้ยวพยูนเนี่ยก็จะแบบเป็นเมตตามหานิยมอ่าเป็นเขาเรียกว่างาช้างน้ำอ่ะความเชื่อที่เกี่ยวกับพยูนก็คือน้ำตาพยูนและเขี้ยวเนี่ยส่งผลต่อการมีอำนาจเพศตรงข้ามอืมแบบน้ำมันพายไงพอน้ำมันพายปุ๊บดร.แต๋วก็มองไปที่ ค่าพายค่าพายก็คือ สามจุดหนึ่งสี่ อย่างเงี้ยเห็นไหม มันก็จะมีเลขสิบสี่มีเลขเจ็ดที่หวยจะมาออกงวดงวดเนี้ยที่ผ่านมานะคะ เคยแปลความฝันไว้หมดแล้วเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะแต่หวยก็จะมาออกเลขสิบเจ็ดเนี่ยต่อมานะคะแต่ออกเลขอื่นไปก่อนนะคะอันนั้นถูกไปก่อนแล้วนะคะอ่าเนี่ยดร.แต๋วก็มีหลักฐานมีการ มีการพูดคุยกันไว้ในช่วงนั้นนะคะช่วงที่หวย ออกเดือน ออกวันที่สองพฤษภานะคะช่วงนั้นจะเป็นวันแรงงานไงอ่ะมันก็จะมีพวกเลขสิบเจ็ดตลอดเลยนะคะเลขสิบเจ็ดมันเพิ่งจะมาออกวันที่หนึ่งกรกฎาคมอ่าเนี่ยเนี่ยปลาพยูนนะคะ อ่าอย่างดร.กันภัยก็ฝันเกี่ยวกับแผลเก่านะคะเหลี่ยมเหลือทนแล้วนั่น ขวัญ ของเหลี่ยมเออเพราะเราจะฝันกันไว้ก่อนแล้วนะคะฝันมันกันไว้ แล้วดร.กันภัยก็เกิดวันที่ยี่สิบสี่หวยก็จะออกหกสี่สองก็ถูกต้องแล้วนะคะหกสี่สองแล้วดร.กันภัยก็อยู่หอยใหญ่หอยใหญ่ก็คือสุราษฎร์ธานีอ่าเลขสิบเจ็ดเนี่ยเราคิดว่าเลขสิบเจ็ดมันจะไปออกตั้งแต่พฤษภาแล้วนะแต่ปรากฏว่าหวยเลขสิบเจ็ดมาออกวันที่หนึ่งกรกฎาคมไม่เป็นไรนะคะเพราะว่างวดที่สองนั้นหกสี่สองนั้นก็ ได้เป็นล้านแล้วก็พอใจแล้วนะคะแล้วก็ข้างล่างยังออกศูนย์เก้าอีกศูนย์เก้าก็คือวันเกิดดร.แต๋วปีเกิดดร.แต๋วไงอ่าไม่เป็นไรเพราะว่าเราได้ หวยอันนั้นมาแล้วอุ้ยเราไม่ต้องกุมอกกุมใจเลยนะคะเพราะว่าเราได้เลขมาเรียบร้อยแล้วคือทุกอย่างเราแปลความฝันไว้หมดแล้วแหละ <coughs> อันนี้ไงที่ยายเหนาะฝันเนาะยายเหนาะฝันว่ายายเหนาะเนี่ยเขาเป็นลูกหง่อมโทไงเขาฝันว่า อืม เขาฝันว่ามีคนอยู่ในบ้านเขาเนี่ยก็คือพี่เพยกับพี่นิดเนาะอยู่เป็นคนเพชรบูรณ์เขาก็เหม็นขี้เหม็นขี้ยายเหนาะนะยายเหนาะก็บอกว่าใครใครว่าขี้เหม็นอะไรเงี้ยยายเหนาะบอกกูเองขี้กูเอง กูก็เหม็นเหมือนกันคือไม่ใช่เฉพาะมึงหรอกนะกูก็เหม็น <laughs> ก็คือฝันเนี่ยที่เคยแปลความฝันที่เกี่ยวกับยายเหนาะนะคะเกี่ยวกับอ่ามูลนิธินะคะเกี่ยวกับพอพอเขาบอกว่าคำว่าขี้นะคะก็หมายถึงว่าเลขขี้ไงตอนนั้นเนาะเลขขี้ก็ดร.แต๋วก็ถูกหวยหมดเลยนะคะอ่า จะเกี่ยวกับยายเหนาะนะมันเหมือนกับว่าเนี่ยที่ที่พาไปสู่เรื่องของป่าพยูนก็เป็นเพราะว่าสามีของยายเหนาะเนี่ยชื่อตายูนไงอ่าแล้วทีนี้ไอ้ตรงที่บอกว่ากูขี้เอง กูขี้เองอะไรเนี่ยมันก็หมายความว่าไม่มีน้ำยางเขาเรียกว่ามันเหมือนยางยางพาราไงเขาเรียกว่า ไร้ยางอายอ่าไม่มียางอายนะอ่ามันมันต้องแปลความแบบนั้นมันถึงจะไปเป็นป่าพยูนได้ นี่ดร.แต๋วบอกว่าตายูนนะตายูนแล้วก็พยูนตายูนอายุเจ็ดสิบสามแล้วพยูนเนี่ยตายวันที่สิบเจ็ดนะสองพันห้าร้อยหกสิบสองก็เลยมาแปลความแบบนี้นะคะว่าอ่านแยกแยกเลขเป็นเจ็ดสิบสาม สามสิบเจ็ดแล้วก็ตายของพยูนเนี่ยก็คือเลขสิบเจ็ดแล้วช่วงนั้นนะเกาหลีนะอ่าเกาหลีนะคะเขาเรียกว่าลูกพระราชาเนี่ยเขาเรียกว่ายูนไงดร.แต๋วก็เลยแปลความเกี่ยวกับพยูนมาเรียมนะคะแล้วก็ยูนก็คือเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชตินะคะพระองค์ประสูติวันที่ยี่สิบเก้าอ่ะยี่สิบเก้าหวยออกงวดนั้นที่ผ่านมาเนาะหวยออกเก้าสองไงอ่ะเมษานะคะสองสี่ สองห้าสี่แปดอ่ะอายุสิบเจ็ดพรรษาเห็นมาหวยก็จะออกตามที่เราแปลความฝันไว้นั่นแหละเพียงแต่ว่ามันจะออกไปทีทีละรอบทีละรอบเพราะว่ามันต้องแบ่งกันมันต้องมันต้องกระจายเลขออกจากกันนะเนาะมันต้องกระจายเลข <laughs> แล้วอันและอันเนี้ยที่งวดเนี้ยที่ขนมปังอ่ะที่น้องพลอยฝันว่าฝันว่าคลอดลูกนะสองคนนะแล้วปรากฏว่ามองหน้าลูกตัวเองอ่ะเป็นขนมปังไงเลยเอาไปปิ้งที่เอาเตาตั้งอังโลอ่าเตาอังโลนะคะการปิ้งขนมปังดร.แต๋วก็ว่ามันก็เหมือนว่า ปังขนมปังก็คือทีปังกรมันอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าถ้ามีคำว่าปังปังปึงปึงนะอย่าลืมยูนของพระราชาเลยนะคะปังทีปังกรนะคะอย่าลืมเลยนะคะอ่าเนี่ยมันก็มันก็เป็นอย่างนี้เลยนะคะมันใช่เลยนะคะมันไม่เกรียมอีกอืมไม่เกรียมแล้วดร.แต๋วบอกว่ามันเกี่ยวกับการ มนุษย์อ่าเขาเรียกว่าคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนนะคะเขาก่อตั้งวันที่สิบสามกรกฎาคมคือจำจำเป็นจะต้องเอาสำนักงานนี้มาเกี่ยวข้องเพราะว่ามันคือวันก่อตั้งไงแล้ววันที่สิบสามกรกฎาคมเนี่ยเดือนหวยที่หวยออกเนี่ยก็คือจะเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนเพราะว่าน้องอ่ะเอาเด็กเนี่ยเอาลูกของตัวเองเนี่ยไปปิ้งย่างอย่างเงี้ยเนาะอ่ามันจะเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนไงแล้ว ฝันช่วงเดือนไหนก็ ต้องเอาความสำคัญของหน่วยงานนั้นวันที่นั้นอะไรเนี่ยมามาดูนะคะแล้วทีนี้เขาบอกว่ามันเขาบอกว่าลูกเนี่ยลูกเนี่ยมันตัวโตขึ้นไงพอเราย่างปุ๊บมันตัวโตขึ้นเราก็เลยคำว่าย่างเนี่ยมันก็ต้องขึ้นใช่ไหมจากสิบสามมันก็ต้องเป็นขึ้นสิบสี่อ่ามันก็เป็นแบบนี้แหละเนาะอืม ก็เหมือนกับที่หวยออกหกสิบเอ็ดน่ะเพราะว่ามันจะเกี่ยวกับความฝันของปู่ขอนแก่นที่บอกว่าหมาตายเห็บโดดอ่ะหมาตายเห็บโดดก็คือช่วงเดือน กัน กันยายนตุลาคมเนี่ยเจ้านายของคนเก่าเนี่ยก็จะต้องเกษียณใช่ไหมแล้วพอเจ้านายคนใหม่มา เห็บตัวนั้นอ่ะเขาเขาเปรียบเทียบว่าเออลูกน้องคนเก่าอันนั้นก็จะต้องไปหาเจ้าลูกน้องไปหาเจ้านายคนใหม่ไงเขาก็เปรียบเทียบว่า หมา หมาตายเห็บกระโดด แล้วทีนี้พอกระโดดปุ๊บจากหกอายุหกสิบเนี่ยมันก็ต้องเป็นหกสิบเอ็ดไงมันไม่ใช่เขาเขาเขาสื่อว่ามันกระโดดไงก็เหมือนกับน้องพลอยที่ฝันบอกว่าเอาขนมปังไปปิ้งแล้วลูกก็ ลูกก็โตขึ้นอย่างเงี้ยอ่าโตขึ้นก็คือการกระโดดการกระโดดไงกระโดดก็คือเออเขาก็บอกไงว่ามันกระโดดขึ้นมันก็แสดงว่ามันเป็นเลขที่สูงขึ้นอ่าอย่างเงี้ยนะ อย่างหวยงวดเนี้ยงวดหนึ่งกรกฎานะเก้าแปดหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดมันก็ยังหมายถึงมันก็มีคนฝันแบบนี้ฝันว่าถูกตำรวจจับไงมีคนฝันว่าถูกตำรวจจับแล้วตำรวจจับเนี่ยวันเราต้องนึกถึงวันตำรวจเลยนะปกติเนี่ยจะเป็นวันที่สิบสามตุลาแต่พอในหลวงรัชกาลที่เก้าสวรรคตวันที่สิบสามตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าเนี่ย พออ่าท่านอะไรอะท่านจักรทิพย์ท่านก็มาเปลี่ยนจากวันที่สิบสามเป็นวันที่สิบเจ็ดตุลานะวันตำรวจนะอ่าสิบเจ็ดตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบเป็นต้นมานะคะเป็นวันตำรวจนะคะแล้ววันสถาปนาสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็คือวันที่สิบสามตุลาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดเนี่ยมีเลขสี่หนึ่งเห็นไหมมีเลขสิบสี่มีเลขสิบเจ็ดอันนี้ก็คือตำรวจเหมือนกันนะคะคือมันมีความหมายอ่าแล้วทีนี้ตำรวจตำรวจบางตำรวจอันนี้ก็ยังหมายถึงตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งอ่ามีเลขหนึ่งเก้าหนึ่งไหมคะมีเลขหนึ่งเก้าหนึ่งไหมคะตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งคือถ้าเวลาฝันว่าตำรวจจับนะให้นึกถึงเลขตรงนี้ไว้เลยนะคะก็คือเลขสิบสามเลขสิบเจ็ดเลขสี่หนึ่งนะคะอันนี้คือเป็นเรื่องปกติเลยนะคะแล้วก็หนึ่งเก้าหนึ่งด้วยเพราะว่าฝันมาหลายรอบและเห็นมีเลขหนึ่งเก้าหนึ่งมาตลอดเลยนะคะถ้าใครฝันเกี่ยวกับถูกตำรวจจับนะคะอย่างอันนี้ที่เห็นผีรูปผีกระสือนะคะก็หมายความว่าตอนนั้นอะพ่อหญิงนะคะพ่อใหญ่หญิงเนี่ยเขาก็ฝันว่าเห็นผีกระสือนะคะแลบลิ้นแผลบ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  อ่าแลบไปตามหมู่บ้านนะคะแล้วก็มีผู้ชายเดินตามไปด้วยนะคะแลบแผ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 ลบไอ้กระสือตัวนั้นนะก็หมายถึงตำรวจตรวจนะคะมันเป็นมันเป็นสัญลักษณ์หมายถึงว่า เราต้องรู้นะคะว่าไอ้ไอ้พวกแลบลิ้นแผลบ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 ตรวจตามพื้นที่น่ะก็คือตำรวจไงอ่าจริงๆเขาไม่ได้บอกว่าเป็นตำรวจนะเขาไม่ได้บอกหรอกว่าเป็นตำรวจแต่ในฝันมันเป็นผีกระสือเพราะผีกระสือเนี่ยแลบลิ้นไปตามหมู่บ้านนะผุบผุบผุบไปหาหากินคนอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าตำรวจตรวจพื้นที่นะคะก็คือหนึ่งเก้าหนึ่งนะคะตำรวจ เราต้องเหมือนเราต้องเป็นรู้ตัวรู้ตัวสัญลักษณ์ของเขาด้วยไงเขาไม่ได้มาบอกว่าเออตำรวจไปตรวจพื้นที่เปล่าเขาเอากระสือไปเป็นตัวแทนตัวสอนเรา แล้วอย่างขนมปังปิ้งอ่ะที่ที่บอกเมื่อกี้เนาะขนมปังปิ้งอ่ะแล้วทีนี้พยูนอ่ะก็เกี่ยวกับพยูนเกยตื้นก็บอกไปแล้วแล้วควายอ่ะควายฝันเห็นควายนะก็เหมือนกับว่านอกจากจะเป็นวันอนุรักษ์ควายไทยคือสิบสี่ สิบสี่อ่ะวันที่สิบสี่พฤษภาคมของทุกปีเป็นวันอนุรักษ์ควายไทยแล้วนะยังควายยังสื่อถึงเรื่องแรงงานการใช้แรงงานอยู่นะเพราะว่าควายเนี่ยเราใช้แรงงานไถนาไง ควายยังหมายถึงเลขหนึ่งนะคะหนึ่งพฤษภาสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะคะเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยให้แรงงานหยุดได้เมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดเป็นต้นมานะให้หยุดแล้วก็ให้ค่าตอบแทนแล้วก็อ่าให้เป็นให้เป็นวันหยุดอะเมื่อก่อนไม่ได้เป็นวันหยุดนะพอวันที่หนึ่งพฤษภาคมเขามีการต่อสู้กันมาไงต่อสู้กันมานานนานนานจนวันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดเนี่ยแรงงานไทยจึงได้หยุดแล้วก็ได้เงินค่าตอบแทนด้วยนะคะอ่าควายยังสื่อถึงแรงงานไงแรงงานก็คือฉันอยากจะทำงานเอ่อแปดชั่วโมงพักผ่อนแปดชั่วโมงแล้วก็ศึกษาแปดชั่วโมงอ่าควายสื่อถึงแรงงานนะ แล้วดร.แต๋วก็แปลความฝันไว้ต้องตั้งแต่หลายเดือนและคือทุกเดือนนะจะแปลความฝันว่ามีเจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดเก้ามาตลอดแล้วทุกความฝันนะก็ ทุกหวยงวดที่ออกต่างๆที่ออกมานะก็มีเจ็ดแปดเก้าทั้งหมดเลยนะคะแต่เขาไม่ได้อยู่ด้วยกันไงแต่เขามีเจ็ดแปดเก้าทุกงวดเลยนะอาจจะบอกให้เจ็ดแปดเก้าเพราะว่าเขาเป็นยูนไงยูนของพระราชาไงยูนเจ็ดก็คืออ่าองค์พา แปดก็คือเจ้าหญิงเจ้าหญิงฟ้าอ่ะวรรณวลีเก้าก็คือเจ้าฟ้าทีปังกรอ่ะเจ็ดแปดเก้าทุกทุกงวดเลยนะคะดร.แต๋วแปลไว้นะคะ อย่างเช่นความฝันของตาแม่บ้านนะคะที่เขาเขาฝันเมื่อที่จะต้องออกเดือนพฤษภานะคะเขาฝันเห็น เห็นเด็กน้อยอ่ะนั่งอยู่ในกระป๋องนมนั่งอยู่ในกระป๋องเลยนะอ่ะฝันอยู่แค่นั้นแหละฝันสั้นๆแค่นั้นแหละแต่อ่าถ้าเราไม่รู้ความหมายเราก็แปลความไม่เป็นใช่ไหมเราก็แปลความไม่เป็นเราต้องดูว่าเออเด็กนะอ่ะเราก็มีกระป๋องนมกระป๋องนมเราก็คือกระป๋องก็คือแปดเนาะแล้วก็นมเขาหมายถึงเลขหกไงนมหกไงเวลาเราพูดเอ้ยนมหกอย่างนั้นอย่างนี้อันนี้นมก็คือหกนะคะแล้วบางคนก็นมก็คือ แต่บางทีหวยจะออกเลขอ่าเลขเลขหนึ่งกับเลขหนึ่งนะคะนมอ่ะเพราะว่านมเต้าซ้ายกับนมเต้าขวามันจะไม่เหมือนกันนะคะบางทีมันเป็นแบบนั้นแล้วทีนี้ตอนที่หวยจะต้องออกเดือนพฤษภาคมนะที่เราแปลความฝันเกี่ยวกับพยูนวันครอบครัววันอนุรักษ์ควายไทยนะคะอ่าอย่างเงี้ยนะคะเราก็แปลความไว้ตั้งแต่ตอนนั้นนะหวยก็ไปออก อีกงวดนั้นหวยออกหกสี่สองตรงๆเลยนะคะหกสี่สองแล้วก็ศูนย์เก้าไอ้หนึ่งเจ็ดยังไม่ออกนะคะหนึ่งเจ็ดไม่เป็นไรมันจะต้องแยกออกจากกันมันเขาเรียกว่ามันจะต้องออกจากกันเพราะว่ามันใหญ่เหมือนกันเป็นวันใหญ่ไงมันก็จะต้องแยกออกจากกันไปออกนะมันจะไม่มาออกคู่กันไงมันจะไม่มาออกคู่กันนะเพราะว่ามันเป็นวันใหญ่เหมือนกันมันต้องเอาอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะอ่าแล้วขนมปังเนี่ยอ่ะก็คือเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติตามที่บอกนะคะพระชนมายุสิบเจ็ดพรรษาแล้วนมนมก็คือ วันโคนมอ่าโคนมแห่งชาตินะคะสิบเจ็ดมกราคมก็ค่ะเนี่ยนะมันก็คือถ้าเรามีถ้าเราฝันอะไรไปเนี่ยเราก็ไปศึกษาตามนั้นนะคะแล้วทีนี้พอ พอเราศึกษาไปเรื่อยๆนะคะเราก็จะจำจำแล้วเราก็จะรู้พอใครพูดว่าอะไรออกมาเนี่ยเราก็จะมองภาพออกในทันทีเลยนะ พูดถึงนมเมื่อกี้นะคะนม นมอันนั้นนะคะก็คือเมื่อวันที่สิบหกมกราคมสองพันห้าร้อยห้าเนี่ยโอ้โหเหมือนวันภาษาไทยแห่งชาติเลยนะที่ปีสองพันห้าร้อยห้าเนี่ยอ่าวันที่สิบหกมกราคมนะคะสมเด็จพระเจ้าเฟรเดริกที่เก้านะคะแห่งราชอาณาจักรเดนมาร์กนะคะก็ถวายถวายฟาร์มโคนมให้กับในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะอ่าเห็นไหมก็เลยทำให้วันที่วันที่สิบเจ็ดมกราคมของทุกปีเป็นวันโคนมไทยแห่งชาติแล้วแล้ววันที่สิบเจ็ดมกราคมเนี่ยเราก็ตอนนั้นนะฝันตั้งแต่พฤษภาแล้วนะเราก็ต้องอยากให้ออกพฤษภานะแต่เลขสิบเจ็ดเนี่ยมาออกเอาวันที่หนึ่งกรกฎาคมอ่ะก็เหมาะสมกับเขาแล้วนะเพราะว่าเขาคือวันที่หนึ่งแล้วก็วันที่เจ็ดเออก็เหมาะกับเขาแล้วนะอ่าที่จะต้องออกเลขสิบเจ็ดนะ ก็เหมาะกับเขาแล้วก็ตรงแล้วก็ถูกแล้วเพราะว่ามันเป็นวันใหญ่อ่าสำหรับคลิปนี้นะคะดร.แต๋วก็ทำขึ้นเพื่อเป็นการ สอนตัวเองเป็นความรู้สำหรับตัวเองทบทวนความรู้สำหรับตัวเองเพื่อจะนำไปใช้ในอนาคตอีกนะคะ